มิสซังโรมันคาทอลิก แสงของพวกเรา ก็ โดย การนำของ อดีตพระอัครสังฆราชโรแลนซ์คายแสงพลอ่อน ได้เป็น พระอัครสังฆราชที่ เริ่มต้นของการ ทำ นำ รถขบวนแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่สวยงามเข้ามาแห่ที่จังหวัดสกลนคร นะครับครั้งแรกในจังหวัดสกลนครของการแห่ดาวที่เอารถวิ่งรอบ มาโชว์หรือมาให้ทุกท่านได้ชมคือ
น้องก็ ปั่นจักรยานล้อเดียวนะ แสดงเห็นถึงการทรงตัวที่สุดยอดเลยนะ ขบวนต่อไปก็ เป็นขบวนสามล้อนะครับผม สามล้อนี่เองนะ
ดาวเมืองสูง ทันสมัยมาก
สามล้อนะซึ่ง เป็นกระบวนรถที่ ใกล้จะเรียกว่า ใกล้จะไม่มีในสกลนครแล้วนะ ก็เอามา เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนนะครับผมเป็นการ คงอนุรักษ์ไว้ของสามล้อนั่นเองนะสกลนครเป็นเมืองที่ เรียกว่าสามล้อนี่นับได้ไม่กี่คันเองนะ ไม่ถึง10 คันด้วยซ้ำไปนะ สำหรับ สามล้อที่ปั่นหากินเช้ากินค่ำนะ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะเทคโนโลยี รถ เข้ามาเยอะนะก็ทำให้สามล้อก็ ถูกละเว้นการใช้งานไปนะ ไปก็จะเป็นทีมนักรบนะนักรบโรมันเลยนะผมโรมันนะ นักรบโรมันถือโล่ถือดาบนะ นักรบทหารโรมันนะครับผม เป็นตัวละคร ใน คัมภีร์ไบเบิลนะครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็น โยนลูกอมนะครับผม แจกลูกอมนะครับ เด็กๆจะชอบมากเลยครับ ก็จะน่าจะเป็นคณะกรรมการของผมเนาะ แจกขนมลูกอมให้กับเด็กๆนะครับผม เด็กแจกขนมกันแล้วนะ เด็กก็จะชอบมากเลยตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า เป็นอะไรที่ สามารถมีส่วนร่วมในการแห่ดาวนะเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับผมการแห่ดาว โอ้ย โอ้ยใครอยากให้ผมได้กินนะครับผม มาแล้ว1 เม็ดนะ เราก็ได้ไปแล้ว1 เม็ดนะครับผม กินเลยนะครับผม แล้ว1 เม็ดนะครับผมโอ้ยท่านบาทหลวงนะครับผม กระจายเลยนะครับผมโอ้ยเนาะ ผมก็คอยได้เก็บไปด้วยนะครับผม นะกินแล้วแกะแล้วอย่าลืมใส่ไว้ในถุงนะครับผม ขบวนต่อไป ก็น่าจะเป็นขบวนดาวของ เริ่มแรกมีดาวเลย จุดนี้จะเป็นจุดที่ จำหน่ายทำนะครับผมอ๋อนี่จะ โอ้ยได้เต็มเลยครับผมตรงที่เลยครับผม น้องๆน้องๆบอกนั่ง นะเอาโบกมือหน่อยลูกโบกมือหน่อย โอ้โหสวยมากเลย น้องๆก็ มาแจกขนมนะครับผม โยนขนมแจกนะครับผม ขบวนแห่ดาวมาแล้วนะครับผม น้องแต่งตัวแบบเป็นหน้าเป็นนางนพมาศทูตวัฒนธรรมสกลนครนะครับผมแห่ดาวนั่นเอง ก็เป็นขบวนแจกขนมเช่นเดียวกันนะครับ Merry Christmas นะครับผม เด็กๆก็จะชอบมากเลยนะดูครับเด็กๆเอาถุงมาใส่เอาเลยนะ <laughs> ชอบใจใหญ่นะครับ วันนี้ได้กันทุกคนนะขนมเชื่อว่าทุกคนได้แน่นอนขนมนะ ไม่มีใครที่จะไม่ได้นะขนม ได้ทุกคนนะ เอา มีอะไรโอ้โหมีแบทแมนมาด้วยแบทแมนออกงานอีกแล้วนะครับผม แบทแมนมาแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นขบวน โคตรเท่เลยนะครับผมโอ้โห ก็เรียกว่าเซนต้าหญิงนะครับเซนดี้นะครับผม เซนต้าผู้หญิงเขาจะเรียกแซนดี้นะ ไปต่อ ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนแจกขนมเหมือนกันนะครับผม ขบวนนี้ตามมาส่วนมากจะแจกขนมนะครับผม งานนี้ก็อิ่มกันทั่วหน้านะครับขนมนะครับฟันโหลกันเลยครับอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับผม กินขนมลูกอมแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะครับผม เด็กๆนะชอบใจมากเลยนะได้ขนมยังลูก โอ้โหได้เป็นโอ้โหเป็นถุงเลย นะครับผม นี่นะเด็กๆ โอ้ตัวเล็กก็ให้พ่อไปเอาเลยนะครับผม แสดงว่าเก็บไม่ทันเพื่อนนะครับผม ไม่ทันเพื่อนคุณพ่อก็จะอุ้มไป เอาข้างบนเลย มีซูเปอร์แมนด้วยครับผมโอ้ย ซูเปอร์แมนก็มาแจกขนมนะครับผม ขบวนต่อไปนะ ขบวนแจกขนมเหมือนกันนะครับโอ้ย โอ้ยคุณแม่โดนผมเต็มๆเลยครับคุณแม่ ก็เก็บนะครับผม กล้องยกไปยกมาคือเก็บขนมนะครับผม โอเคนะครับผม เด็กๆก็จะชอบใจกันใหญ่เลยนะครับ โอ้โห งานนี้ฟันโหลกันทั่วหน้านะครับ ดาวมีไว้เบิ่งนะ ดาวก็เล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มาบังเกิดบนโลกมนุษย์นะครับผม เป็นการประสูติของพระเยซูนะบนลานหญ้านะครับผมที่เมืองเบธเลเฮมนั่นเอง นะ โอ้โห ไปแล้วนะขบวนต่อไปเป็นขบวนดาวของททท.นะครับก็คือองค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเอง ที่เป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุน การแห่ดาวนะครับ จัดแห่ดาวให้เป็นระดับประเทศนะครับผม กระทรวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองนะ ก็ร่วมด้วยนะโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียว ดูกระทรวงการท่องเที่ยวสวยงามมากเลย ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลย นะครับ งามมากเลย โอ้ยสวยงามมากเลยน้องบอกมา สวยงามมาก ครับผมแม่นครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม ดูรอบคันเลยนะครับผม ให้ดูรอบคันเลย สวยงามมากเลย อากาศสวยงามมากเลยทีเดียว ขบวนแรกนี่โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลย โอ้โห ขบวนที่สองครับจัดไปนะครับ ขบวนที่สองมาสวยงามมาก ลำดับที่31นั่นเองนะ ลำดับที่31เป็นชุมชนอะไรเอ่ย อ๋ออ่านไม่ทันนะ สวยงามมากเลยนะครับผมโอ้โห ประดับดอกไม้นะครับผม เป็นดอกไม้ จริงหรือเปล่าโอ้โหเป็นดอกไม้พลาสติกนะครับผม แต่ก็สวยงามมากเลยเหมือนของจริงมากเลยนะ เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากเลยนะ โอ้โหเป็นเรือใบนะครับผม เรือใบลอยอยู่กลางอากาศนั่นเองนะ มาแล้วกวางเรนเดียร์นะครับผม โอ้โห กวางเรนเดียร์ สวยสดงดงามเลย แต่ละขบวน สวยจริงๆครับผม สวยงามมากเลย โอ้จัดยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม โอ้ ขบวนเยอะมากเลยนะ ยาวเหยียดเลยสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผม นี่เป็นกวางเรนเดียร์นะครับวิ่งตามกันนะครับผม กวางเรนเดียร์จะมีความสวยงามตรงที่ว่าท่วงท่าของการวิ่งนั่นเองนะ กวางเรนเดียร์เนี่ย เป็นอะไรที่สวยงาม กวางเรนเดียร์วิ่งตามกัน ชุมชนอะไรเอ่ย ชุมชน หมู่บ้านอะไรตัวหนังสือเล็กมากเลย มองไม่เห็นนะ สวยงามมากนะครับโอ้โหนี่ครับ เทียนครับ เทียนสวยงามมากเลย สวยงามมาก แต่ละขบวนของเขานะครับ ประดับ ไฟแสงสีสวยงามเลยทีเดียว นี้ชุมชนท่าแล่ท่าเรือนะ สวยงามมากเลย ประดับไปด้วย ทำลักษณะเหมือนหัวเรือนั่นเองนะสวยงามมากเลย โอ้ อลังการงานสร้างมากเลยนะ สวยจริงๆนะ สวยงามมากโอ้โหลูกอมเยอะมากเลยนะครับผม น้ำดื่มนะครับผม จะเป็น ตาต้อง เป็นสส โอ้สวยมาก ปุยเมฆนะโอ้ย ปุยเมฆนะ โอ้โหจังหวะโจ๊ะโจ๊ะมาก ของขวัญนะขบวนเต็มเลยนะ มาแล้วนะขบวนนี้นะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม